รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยคุณหมอคะ
ค่ะ
ช่วงนี้นี่แนนเป็นตัวตึงประชาชื่นมากเลยนะคะเนี่ย ไม่ใช่หัวโจกนะคะ ตึงไปหมดเลยค่ะ ลดน้ำหนักยังไม่รู้ยิ่งลดยิ่งอ้วน
เอ้าหมอรู้คุณแนน
คะ ว่า
ลดไม่ถูกวิธีอ่ะ สิบปีก็ไม่ผอม
อันนี้คุณหมอด่าหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมเปล่า ตอนของเราค่ะ
อ่ะ งั้นเข้ารายการกันก่อนเลยดีกว่า สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการคุยกับหมออัจจิมา
สวัสดีค่ะ
วันนี้รับรองว่าจะต้องเป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจ ยิ่งลดยิ่งอ้วนอะไรเอ่ย มันมีอย่างนี้จริงๆนะคะคุณหมอ คือถ้าเราลดไม่ถูกวิธีลดยังไงก็ไม่ผอมเหรอคะ
อืม ไม่ผอมแนน
แล้วยิ่งอายุมากยิ่งลดยากอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นอย่างนั้นจริงๆเลย
โอ้ยแต่ถ้าดูรายการวันนี้แล้วเราจะมีวิธีลดที่ถูกวิธีไหมคะ
อ้าวต้องติดตาม
งั้นมาดูวิธีการกันนะคะ
ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
Science grown from hard work and experience that is part of our D N A. Train your skin.
ได้เวลาของหมอชวนคุยช่วงที่หนึ่งนะคะ และช่วงนี้ของเราสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กันแดด Heliocare นวัตกรรม Fernblock เทคโนโลยีจากทีมแพทย์ Harvard ที่ปกป้องแสงทุกรังส
เนื้อทุกเรื่องสี
ี
ช่วยเป็นสาร antioxidant ลดการอักเสบของผิวลดการเสื่อมของผิวด้วยค่ะ
อืมกันแดดด้วยกันแก่ด้วยในตัวเดียวนะคะ
อ่า
แถมมีงานวิจัยรับรองมันก็
อ้ยอะไรจะดีขนาดนี้อืมค่ะ
มั่นใจว่าเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เรื่องของเราที่จะมาคุยกันนะคะ ก็เกี่ยวข้องกับความสวยความงาม
ค่ะ
คุณหมอ
เรื่องของเราหรือเรื่องของคุณเนน
เรื่องของแนน <laughs> ยิ่งลดยิ่งอ้วนอ่ะจริงๆยิ่งอยู่กับหมอต้องยิ่งสุขภาพดีเดี๋ยววันนี้ต้องดูแล้วมัน่ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
ใช่ ใช
เราจะคุยกันเรื่องของการลดผิดวิธี
ค่ะ
สิบปีก็ไม่ผอม
คุณแนนเอาจริงๆอ่ะคุณแนนรู้ไหมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอ้วนหรือว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเกินแล้วก็สามารถลดน้ำหนักลงได้จริงๆแล้วคนลดน้ำหนักเก่งนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีกี่คนที่จะรักษาน้ำหนักที่ลดลงอ่ะ
ลดง่ายเมนเทนยาก
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดีดกับโยโย่
ดีดกลับ บางคนกลับไปเท่าเดิมบางคนมากกว่าเดิม
อุ๊ยอย่างนี้เนี่ย มากกว่าเดิมอ่ะมางั้นเรามาคุยกันเพราะว่าแนนเชื่อว่า
มันต้องใช้เวลาคุณแนน
อ่า
มันไม่มีทางลัด แล้วก็แบบในข่าวเนี่ยก็ไม่ใช่คือมันไม่สามารถที่จะลดเยอะๆได้ในระยะเวลาส
จริง ค่ะ ลดด่วนก็ผิด
ั้นๆ ใช
งั้นเรามาดูกันว่าในบรรดาวิธีการที่พวกเราเหล่าเราเราท่านท่านทำกันเนี่ยอะไรที่มันเป็นการลดน้ำหนักผิดวิธีบ้าง
่ ก็หมอว่าคนส่วนใหญ่ลดน้ำหนักผิดวิธีโดยการลดอาหาร อดอาหาร
ไม่กินอะไรเลย
ไม่กินอะไรเลย แล้วก็ที่อดมากที่สุดก็คืออดมื้อเย็น
ค่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วมื้อเย็นเนี่ยมันไม่ใช่สาเหตุของการเกิดความอ้วนนะคุณแม่
ค่ะ
ไม่ใช่นะแต่
อืม
มันเกิดจากการที่เรารับประทานอาหารมากเกินกว่าที่เราใช้
ค่ะ
เพราะว่าพอเราทานเย็นเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้ว
มันไม่ได้ใช้ เพราะเรานั่งนั่งนอนนอนแล้ว
เรานั่งๆนอนๆแล้วเราไม่ได้ทำงานแล้ว พลังงานที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นพลังงานที่เหลือไม่ได้ใช้สะสม
ไม่ได้ใช้งาน สะสมไปอืม
แต่การที่เราอดอาหารมื้อเย็น จริงๆแล้วมันเป็นตัวที่ทำให้ระบบเผาผลาญของเราพัง
อืม
จริงๆเราควรที่จะรับประทานอาหารเย็น
แต่ว่าควรทานอะไรเนี่ยแหละสำคัญกว่าใช่ไหม่
ใช
คะ
ถูกต้อง อย่ารับประทานอาหารที่ทำให้เกิดเป็นการเหลือพลังงาน
เข้าใจ
มากเกินไป แล้วเกิดเป็นพลังงานเหลือแล้วกลายเป็นเก็บไปเป็นเซลล์ไขมัน
ค่ะ อืม
อืมอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
งดแป้ง ร้อยทั้งร้อยของคนเนี่ย
เริ่มต้นด้วยวิธีนี้กันทั้งนั้น
เริ่มต้นด้วยวิธีเลยหนึ่งงดอาหารเย็นสองลดแป้ง
ค่ะ
คุณแนน แป้งเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะ ไม่ใช่สิ่งต้องห้ามนะ แป้งเป็นสิ่งที่พลังงานต้องการใช้
ร่างกายต้องการเอาไปใช
ร่างกายต้องใช้
้
ร่างกายใช้พลังงานมาจากแป้ง
อืม ค่ะ
งั้นถ้าสมมติว่าร่างกายมันขาด
จริง
แป้ง
มันไม่มีพลังงาน
มันไม่มีพลังงาน
มันไม่สดชื่นมันไม่มีแรง
ไม่สดชื่น หงุดหงิดเวียนหัว
ใช่เวียนหัวค่ะ
เวียนศีรษะอ่าใช่ มันไม่ใช่ มันผิดวิธีงั้นเราก็อาจจะเปลี่ยนการรับประทานแป้ง เช่นข้าวขาวไปเป็นข้าวกล้อง
อ่าก็คือกิน
ไปเป็นธัญพืช
ทานแป้งที่มีประโยชน์
อ่า ไปเป็นถั่วชนิดต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คืออย่าไปอดแป้ง
ค่ะ
ตัวต่อไปที่ทำให้พังใช่ไหมก็
ตัวต่อไป คือค่ะ
ก็คืออาหารสูตรเร่งด่วน
เหมือนแบบบางคนเขาชอบแชร์กันในโซเชียลค่ะ
เจ็ดวันน้ำหนักลด
เจ็ดวันลงแน่อะไรเงี้ย
สามวันไม่กินอาหาร แต่ว่ามันก็นะ มันก็ทำให้เมตาบอลิซึมในร่างกายของเราเสียไป
พัง
ว่าจริงๆแล้วน้ำหนักมันลงนะ
ค่ะ
ไม่รู้อะไรที่ลงก็คืออาจจะน้ำ
ค่ะ น้ำอืม
มวลกล้ามเนื้อ
ส่วนใหญ่จะเป็นกล้ามเนื้อมากกว่าที่มันเสียนะคุณหมอเนอะ
แล้วเราถามว่าอดได้นานเท่าไหร่
อืมไม่ได้หรอกแล้วก็เครียดแล้วกลับไปกินเยอะกว่าเดิม
แล้ว แล้วพอหลังจากสามวันแล้วยังไง
ฉันร่างกายฉันต้องการอาหารฉัน
หิวอ่ะ ฉันต้องการ
ฉันขาดอาหารไปสามวันฉันจะกินเยอะกว่าเดิม
ใช่ใช่ฉันกินเยอะกว่าเดิม
อืม
งั้นระบบเมตาบอลิซึมของร่างกายมันก็เสียไป
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าเราต้องการลดน้ำหนัก ลดอาหารอย่างยั่งยืน
ค่ะ
อ่า ไม่มีโยโย่ ไม่กลับมาอ้วน นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราต้องทำคือทำไงให้เมตาบอลิซึมของร่างกายมันปกติ
อ
งั้นเราจะไม่ทำอะไรก็ตามที่ทำให้ระบบเมตาบอลิซึมของร่างกายมันพัง
ื ม เผาผลาญมันพัง
อ่ การซื้อยาหรืออาหารเสริมมาลดความอ้วน
คุณหมอคะวัยรุ่นต้องสตาร์ทที่ตามนี้จริงๆคุณหมอคะ
กำลังจะบอกว่าแล้วก็ปัญหาก็เยอะหรืออย่างเอาง่ายๆอย่างในข่าวของเราเนี่ยทั้งยาขับปัสสาวะ
อืม
ทั้งยาถ่ายยาระบาย
ค่ะ
จริงๆทั้งสองตัวเนี่ยมันไม่ได้มีผลในการที่จะลดแคลอรี่ที่ร่างกายได้รับเลยเราขึ้นตาชั่งโอ้ยดีใจมาก
อืม
แต่มันเป็นส่วนของน้ำที่หายไปแล้วน้ำที่ออกไปเนี่ยมันเอาสมดุลน้ำเกลือแร่ที่สำคัญต่อร่างกายออกไปด้วย เพราะฉะนั้นร่างกายมันก็จะทำงานไม่ปกตินอกจากนี้มีอะไรอีกที่เขาใส่อยู่ในยาลดความอ้วนไทรอยด์
อืม อืม
เพราะว่าไทรอยด์เนี่ยคือฮอร์โมนที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเมตาบอลิซึมของร่างกาย
ค่ะ
ไทรอยด์ก็ไปเพิ่มการเผาผลาญเอ้าน้ำหนักก็ลงดิก็มันเผาผลาญอาหารดีขึ้นแต่น้ำหนักที่มันลงจากการทำลายโปรตีนของกล้ามเนื้อเพราะว่ามันลดลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไทรอยด์ก็มีผลต่อการทำงานของร่างกายมากมายทำให้ระดับไทรอยด์ฮอร์โมนผิดปกติ
อืม
อาจจะทำให้เกิดปัญหาโรคหัวใจ
อ
หัวใจเต้นผิดจังหวะใจสั่นหัวใจวาย
ืม หัวใจวาย ที่เขาบอกคนกินยาลดความอ้วนแล้วหัวใจวายคืออ๋อคือตัวนี้
มีอีก
ค่ะ
มีเป็นกลุ่มยาที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทอีก
ค่ะ
อันนี้ก็ได้เช่นกลุ่มพวกเฟนตามีน
ไอ้ที่ยาที่ทำให้เราไม่ค่อยหิวใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ไม่ค่อยหิวไม่ค่อยหิวไม่ค่อยนอน
อืม <laughs>
<laughs> ทั้งไม่หิวทั้งไม่นอนทั้งหัวใจเต้นผิดปกติความดันสูง
ค่ะ อืม
อาจจะเกิดปัญหาชักหมดสติได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายอู้ติดยาอีก
ค่ะ อืมนี่คือผิดวิธีหมดเลยนะคุณผู้ชมซึ่งคนที่เคยลดความอ้วนที่คุณหมอเล่ามาเนี่ยได้ว่าทุกคนเคยทำมาหมดแล้วอะเอาจริงมิน่าเราถึงไม่ผอมอะยัง่ไม่หมดนะคะยังมีอีกบางคนเล่นทางด่วนนะคุณหมอเดี๋ยวนี้ขับรถผ่านบิลบอร์ดนี้นะคะ
เยอะ อืมใช่ ใช ใช่
เอล เอส ล่องสิบเอ็ดเสกได้ดูดไขมันที่นี่สิจ้านั่นก็อุ้ยน่าสนใจจะมันจะถูกหรือจะผิดหรือยังไง
เอาจ้า ใช่เพราะ
เบรกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยช่วงหน้านะคะคุณหมอเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ
อ่ะอ่ะได้ได้ได้ค่ะ
หมอชวนคุยช่วงที่สองสนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกทรอปิคานาแบรนด์แรกของไทยรสชาติดีระดับโลก คุณผู้ชมคะเรากลับมาคุยกันต่อกับหัวข้อที่คุณหมอชวนเราคุยในวันนี้นะคะลดผิดวิธี สิบ ปีก็ไม่ผอม
อื
ช่วงที่สองของหมอชวนคุยสนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกทรอปิคานาแบรนด์แรกของไทยรสชาติดีระดับ
ม ค่ะ ระดับโลก Certified ยู
โล ก
เอส ดี เอ คุณแนนค่ะ
ตัวนี้ปลอดภัยทานได้เพราะว่าออร์แกนิกแล้วได้แบบที่มาตรฐานโลกที่คุณหมอบอก
ถูกต้อง
ค่ะ
ออร์แกนิกตั้งแต่กระบวนการ
ปลูกมะพร้าวเลย
ปลูกไปจนถึงกระบวนการผลิตนะคะไม่มีสารกันบูดไม่มีแต่งสีแต่งกลิ่นแต่งรสอืม
อืม ค่ะเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดของแฟนรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะ
ค่ะ
<laughs> กลับมาคุยกันต่อเมื่อกี้แตะเอาไว้คุณหมอบอกว่าสารพัดวิธีที่เราใช้ลดน้ำหนักแบบผิดวิธีไม่ว่าจะเป็นไหมทานแป้งไหมทานข้าวเย็นสูตรเร่งด่วนหรือว่ากินยาลดความอ้วนพวกนี้มันจะส่งผลให้ระบบเผาผลาญพังคำนี้มันหมายความว่ายังไงแล้วมันส่งผลอะไรกับเราบ้างคะคุณหมอ
ค่ะ เวลาเรากินอาหารเข้าไปมันเผาผลาญ
ค่ะ
แล้วก็ ใช้พลังงาน
ค่ะ
ที่เรากินเข้าไปมันก็ไม่เหลือเก็บแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เผาผลาญพังนั่นหมายความว่ามันไม่เผาผลาญแล้วก็ไม่เอาพลังงานไปใช้หรือเอาไปใช้ได้น้อยกว่าปกติมันก็จะเหลือเป็นไขมันสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย
นี่แหละนี่แหละ ค่ะ ค่ะ
เช่นพุง
ค่ะ
กล้ามเนื้อหรือรอบๆอวัยวะภายในต่างๆก็ไปเพิ่มโรคอ้วนดื้ออินซูลินเพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ
อืม เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสมดุลเอาไว้ไม่ให้เมตาบอลิซึมพัง
คือแต่ว่าจริงๆเอาจริงๆเนี่ยนะเวลาที่เราอายุมากขึ้นเนี่ยนะอันนี้มันมีความเสื่อมถอยของระบบเผาผลาญของร่างกายการลดลงของฮอร์โมนการทำงานของกล้ามเนื้อเนี่ยอายุมากขึ้นมันก็จะไม่ได้ทำงานดีเหมือนเดิมงั้นก็พังแบบหนึ่งอันนี้พังตามธรรมชาติ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกอันหนึ่งมันพังจากการที่เราใช้ชีวิตไม่ดีเช่นเครียดเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้ระบบเผาผลาญของเราทำงานผิดปกติอัตราการเผาผลาญมันลดลงถึง
อ๋อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่บอกว่าพอเครียดแล้วผอมเพราะว่ากินไม่ลง
ไม่จริง
ไม่ใช่นะ
เวลาเครียดอะอยากกินแต่หวาน
อ่า ยิ่งแบบถ้าเครียดแล้วนอนไม่หลับอีกพักผ่อนไม่พออีกใช่เราเป็นแบบนี้เป็นนานๆก็คือนอนน้อยนอนพักผ่อนไม่พอร่างกายเนี่ยจะผลิตฮอร์โมนเลปตินออกมา
ๆจริง ค่ะ อ
นะฮอร์โมนเลปตินเนี่ยก็คือฮอร์โมนที่ทำให้ความอิ่มมันลดลง
ืม ค่ะ
มันก็จะทำให้เรา
หิว
หิว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะหิวบ่อย
อืม
แล้วแถมหิวบ่อยยังไม่พอนะคุณแนนเวลากินแล้วไม่รู้สึกอิ่มปัญหาระยะยาวนี้พังแน่นอนระบบเผาผลาญในกลุ่มของคนที่มีปัญหาเรื่องของสารเคมีและอาหารที่ตกค้างต่อร่างกายก็มี
อ
ผักผลไม้ที่เจือืปนสารเคมียาฆ่าแมลงพวกนี้คุณแนนรู้ไหมว่ามันมีผลต่อระบบฮอร์โมน
ม อืม
ระบบการทำงานของฮอร์โมนในร่างกายทั้งหมดผิดปกติ การเผาผลาญอาหารก็ผิดปกติ
อืม
นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้าสมมติเราเป็นคนที่ drink บ่อยๆ
ค่ะ
แอลกอฮอล์เมื่อเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเนี่ยมันจะทำให้ระบบการเผาผลาญไขมันของเราเนี่ยหายไปคุณแนนสังเกตดูอ้วนลงพุงทุกคน
อืม ใช่ พวกคุณผู้ชายเนาะยิ่งสูงวัยอ่ะ
ใช่ เมื่อไหร่ก็ตามที่ระบบเผาผลาญเราเสียร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถจะสร้างพลังงานได้เพียงพอเราก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย
อืม
เวลาที่ระบบเผาผลาญของร่างกายเสียไปอาจจะส่งผลต่อระบบฮอร์โมนตัวที่จะทำให้เรารู้สึกผิดปกติก็คือการที่ผิวแห้งผมแตกปลายผมร่วง
อืม ค่ะ
หรืออาจจะบางคนฮอร์โมนผิดปกติแล้วทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
อืมโหสังเกตแล้วมีหลายสาเหตุมาก
อืม
แต่ถ้ามันพังแล้วนี่มันส่งผลมากมายกับร่างกายเราจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
คำถามที่สำคัญที่สุดของรายการวันนี้ก็คือ แล้วเราจะมีวิธีลดน้ำหนักยังไงให้ถูกวิธีและยั่งยืนคะคุณหมอ
คือเอาจริงๆนะมันเป็น common sense คุณแนน ถ้าจะไม่ให้มีไขมันสะสมส่วนเกิน นั่นหมายความว่าเราต้องกินให้น้อยกว่าที่เราใช้ออกไปกินให้มันพอดีกับความต้องการของร่างกาย
ใช้ไป ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องไปสัมพันธ์กับกิจกรรมแต่ละวันของแต่ละคนด้วย
ค่ะสไตล์ต่างๆค่ะ
Activity Lifestyle ของเราเป็นยังไง อันนี้เราจะต้องมีความเข้าใจนะคะ แล้วเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นทางลัด ทุกอย่างมันต้องใช้เวลา
อ่า ค่ะ
แล้วมันต้องทำให้สุขภาพมันแข็งแรง
ค่ะ
เมื่อสุขภาพแข็งแรงการปรับระบบของร่างกาย สมดุลการทำงานของระบบฮอร์โมนของร่างกาย เพราะว่าร่างกายจะปรับตัวเอง
อืม
ขอให้เราทำตัวเองให้ร่างกายเราสามารถทำงานได้ปกติ แค่นั้นเอง
อืม
คือพูดว่าแค่นั้นจริงๆมันยากนะ
แน่น่ะสิคุณหมอเราจะทำยังไงอ่ะ
ใช่เพราะว่าดูซิว่าฉันจะกินยังไง ฉันจะออกกำลังกายยังไง
อืม
ฉันจะนอนยังไง เพราะจริงๆต้องบอกว่าการกินที่เหมาะสมเนี่ย ก็ยังเป็นการกินอาหารที่ครบห้าหมู่อยู่ดี
ค่ะ
นะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องจัดสัดส่วนของสารอาหารที่เหมาะสมต่อพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวัน
ค่ะ
เมื่อร่างกายแข็งแรงดีเนี่ย ก็คือร่างกายมันจะปรับสมดุลการทำงานของฮอร์โมนให้ปกติ
ค่ะ
เมื่อเรามีฮอร์โมนที่ปกติ ระบบเผาผลาญเราดี ร่างกายมันจะค่อยๆปรับไปสู่น้ำหนักที่เหมาะที่ควรเอง
ค่ะ
อันนี้คือพูดถึงเรื่องของการกิน อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย เพราะจริงๆแล้วต้องบอกว่าการออกกำลังกายก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้เราเผาผลาญสารอาหารส่วนเกินออก โดยเฉพาะยิ่งถ้าเรามีไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ซึ่งตัวเลขที่เหมาะสมที่สุดก็คือการออกกำลังกาย หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่ออาทิตย์
อ
ก็คือขอห้า
ืม
วันวันละ สามสิบ นาที ขอเท่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าเราต้องการจะให้เผาผลาญพลังงานมากขึ้น เราก็ออกกำลังกายให้เยอะขึ้น ถ้าเราต้องการลดน้ำหนักจริงๆ อันที่หมอมักจะบอกคนไข้คือไม่ต้องชั่งน้ำหนัก
อืม
คือโอเคคุณชั่งก่อน
ค่ะ
แล้วเดือนหนึ่งแล้วคุณค่อยชั่งอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะ
ตัวที่สำคัญก็คือเรื่องของปริมาณมวลของกล้ามเนื้อ ปริมาณมวลของไขมันของร่างกาย
ค่ะ
ปริมาณมวลไขมันในช่องท้อง
อืมสำคัญกว่า
ใช่ คือกลุ่มพวกนี้เป็นกุญแจสำคัญในการที่ทำให้เรารู้ว่าไปถูกทางไหม
ค่ะ อืม
หรือตรวจดูระดับฮอร์โมนมาถูกทางแล้วนะ เพราะฮอร์โมนเริ่มเข้าที่อ่า
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคีย์หลัก เป็นกุญแจหลักสำคัญที่จะทำให้ร่างกายของเราทำงานได้ดี มีสุขภาพที่ดี เพราะฉะนั้นรูปร่างมันก็จะดีไปด้วย แล้วก็มันเป็นอะไรที่มันดีอย่างยั่งยืน
ค่ะ
เลยอืมค่ะ
ชอบตรงนี้ จบได้สวยหรูเดี๋ยวเราจะกลับไปปฏิบัติตัวตามค่ะแล้วมาดูครั้งหน้า
จบค่ะ เดี๋ยวหมอจะคอยดูค่ะ
<laughs> ถ้าอ้วนกว่าเดิมโดนไล่ออกแต่นี่นานาถูกทางแล้วคุณหมอเพราะตอนแรกอะแนนก็อดข้าวเยอะแล้วมันก็ไม่ผอมสุดท้ายก็คือทานเย็นแต่ว่าเลือกทานตอนนี้แฟตลงมาแล้ว
หมอจะคอยดูค่ะ ค่ะ น่าไง อ่า
น้ำหนักลงนิดหน่อยแต่แฟตลงเยอะแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราอะเบาตัวขึ้น
ใช
แต่มันต้องใช้เวลามันไม่มีด่วนเดี๋ยวรอดูว่าเดือนสองเดือนจะเป็นยังไงอ่ะหวังว่าทุกคนจะได้ลดน้ำหนักแบบถูกวิธีจะได้ผอมอย่างยั่งยืนแล้วก็สุขภาพดีไปนานๆนะคะสัปดาห์หน้าเรากลับมาติดตามกันต่อกับรายการคุยกับหมออัจจิมานะคะวันนี้คุณหมอและแนนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
่ ค่ะ สวัสดีค่ะ